สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเช่นเคยครับ โดยสืบเนื่องจากประเด็นข้อพิพาทเรื่องชายแดนระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชา ซึ่งกำลังครุกรุ่นอยู่ในณขณะนี้ และด้วยเหตุนี้ผมก็เลยอยากจะนำเกม Contraband Police ซึ่งเป็นเกมจำลองการเป็นเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง ที่อุดมไปด้วยเรื่องราวทางการเมืองอันเข้มข้น มาทำการวิเคราะห์และถ่ายทอดให้ทุกท่านได้รับฟังกันครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหาหลักกัน ผมก็ขอชี้แจงไว้ก่อนครับว่าความจริงแล้วเกมนี้มีซับไทยนะครับ แต่พอดีหลังจากที่ผมได้ลองเล่นไปสักสามสิบนาที ผมก็เกิดความรู้สึกครับว่าซับไทยของเกมนี้ทำออกมาได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่นการสะกดชื่อประเทศที่ตรงหนึ่งสะกดชื่อประเทศว่าเออเค ในขณะที่อีกตรงหนึ่งสะกดชื่อว่าเออไกหรือศัพท์เฉพาะทางการเมืองเนี่ยก็มีการแปลผิดเหมือนกันครับ ยกตัวอย่างเช่น Absolute Monarchy เนี่ยมันควรแปลว่าระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์หรือระบบกษัตริย์แต่เกมนี้ดันแปลว่าราชาธิปไตยแบบรัฐสภาเฉยเลยครับ ซึ่งถ้าฟังแบบเผินๆสองระบบการปกครองนี้อาจดูคล้ายกัน แต่ความจริงมันต่างกันคนละขั้วเลยนะครับ เพราะว่าในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เนี่ยกษัตริย์จะมีอำนาจสูงสุดในการบริหารประเทศ ในขณะที่ราชาธิปไตยแบบรัฐสภาเนี่ยกษัตริย์จะมีสถานะเป็นแค่ประมุขและไม่มีอำนาจในการบริหารประเทศครับ ตัวอย่างง่ายๆ ก็ประเทศไทยของเรานี่แหละครับ ดังนั้นในคลิปนี้ผมจึงขอเล่นโดยใช้ซับอังกฤษนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอเน้นย้ำก่อนว่า เนื้อหาทั้งหมดภายในคลิปนี้จะเน้นหนักไปที่การเล่าประวัติภูมิหลังของแต่ละประเทศ เหตุการณ์ทางการเมือง ปมความขัดแย้ง สงคราม หรือเหตุการณ์ที่มีความสำคัญในภาพกว้างนะครับ แต่ผมจะไม่ลงลึกว่าตัวละครของเราเป็นใครทำอะไร ที่ไหน อย่างไร เพราะอะไร ดังนั้นหากใครกลัว spoil ก็ไม่ต้องไปกังวลไปครับ เรื่องราวภายในเกม Contraband Police จะดำเนินอยู่บนทวีปสมมติแห่งหนึ่ง ซึ่งประกอบไปด้วย ห้า ประเทศที่มีพรมแดนเชื่อมติดกัน โดยผมจะขอทำการอธิบายภูมิหลังของประเทศเหล่านี้ไปทีละประเทศนะครับ ประเทศที่ หนึ่ง สาธารณรัฐประชาชนแห่งอาคาริสตัน โดยสาธารณรัฐประชาชนแห่งอาคาริสตัน จะเป็นประเทศขนาดใหญ่ที่กินพื้นที่มากกว่าครึ่งของภาคพื้นทวีป และเป็นที่อยู่อาศัยของชาวอาคาริสตันมากกว่า ยี่สิบสอง ล้านคน โดยอาคาริสตันนั้นเป็นประเทศที่อุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรด้านการเกษตร ป่าไม้ สัตว์ป่า ทรัพยากรเชื้อเพลิง ตลอดจนเหมืองแร่ ซึ่งถูกนำมาใช้ในการพัฒนาระบบอุตสาหกรรมหนักภายในประเทศ และด้วยเหตุนี้อาคาริสตันจึงได้ก้าวขึ้นเป็นหนึ่งในประเทศมหาอำนาจของภาคพื้นทวีป ซึ่งมีความก้าวหน้าทั้งทางด้านการเมือง เศรษฐกิจ สังคม เทคโนโลยี และการทหาร ในแง่ของประวัติศาสตร์ และโครงสร้างทางสังคม เดิมทีนั้น ประเทศอาคาริสตันเคยอยู่ภายใต้การปกครองของระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์หรือ Absolute Monarchy มาก่อน แต่เมื่อกาลเวลาได้ผันผ่านเข้าสู่ปีคศหนึ่งเก้า ก้าสี่สาม พรรคแรงงานแห่งอาคาริสตันหรือพรรคคอมมิวนิสต์ก็ได้ทำการปฏิวัติเพื่อเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองจากระบบกษัตริย์มาสู่ระบบคอมมิวนิสต์ซึ่งการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองในครั้งนี้ก็ได้ส่งผลให้เกิดความเปลี่ยนแปลงต่อโครงสร้างทางสังคมและวิถีชีวิตของชาวอาคาริสตันอย่างมหาศาลซึ่งถึงแม้ว่าภายในเกมนี้จะไม่ได้มีการอธิบายลงลึกเกี่ยวกับสภาพสังคมของอาคาริสตันภายหลังจากการปฏิวัติไว้อย่างละเอียดมากนักแต่ส่วนตัวแล้วผมคิดว่าสภาพสังคมภายในประเทศนี้น่าจะให้อารมณ์ประมาณประเทศยูโกสลาเวียก่อนที่ประเทศจะแตกครับซึ่งลักษณะทางสังคมของประเทศอาคาริสตันที่ผมสามารถสังเกตได้ภายในเกมนี้จะประกอบไปด้วย หนึ่ง รัฐบาลอาคาริสตันจะทำการยึดทรัพย์สินส่วนบุคคลทั้งหมดของประชาชนก่อนที่จะทำการแจกจ่ายทรัพย์สินเหล่านั้นให้กับประชาชนทุกคนภายในประเทศในอัตราส่วนที่ใกล้เคียงกันครับแต่ทั้งนี้หากประชาชนคนใดเป็นบุคคลที่มีความสามารถสูงหรือขยันทำงานบุคคลดังกล่าวก็อาจได้ค่าจ้างที่มากขึ้นจากภาครัฐและสามารถนำค่าจ้างเหล่านั้นไปใช้ในการยกระดับคุณภาพชีวิตตัวเองได้สรุปง่ายๆอาคาริสตันก็ให้อารมณ์ประมาณยูโกสลาเวียในยุคคอมมิวนิสต์ที่ประชาชนทุกคนสามารถเข้าถึงปัจจัยสี่ได้เหมือนกันแต่ถ้าใครมีความสามารถหรือขยันมากกว่าบุคคลอื่นบุคคลนั้นก็จะมีชีวิตที่สะดวกสบายมากกว่าครับแต่ไม่ถึงกับกลายเป็นมหาเศรษฐีนะครับแค่ชีวิตสบายกว่าเฉยๆ สอง รัฐบาลอาคาริสตันจะทำการลงโทษอาชญากรผ่านการบังคับใช้แรงงานของอาชญากรเหล่านี้ภายในแคมป์แรงงานแทนที่การจำคุกเพียงอย่างเดียว สาม รัฐบาลอาคาริสตันจะทำการจัดหางานให้กับประชาชนที่ยังไม่มีงานทำเพื่อแก้ไขปัญหาการว่างงานของประชาชนและการจัดหางานในที่นี้ถ้ารัฐบาลจัดหางานให้แล้วประชาชนคนนั้นก็ต้องทำงานนั้นโดยไม่มีสิทธิ์เลือกครับเพราะไม่ว่าคุณจะไม่ชอบงานนั้นหรือไม่มีความชำนาญในงานด้านนั้นรัฐบาลก็จะไม่ปล่อยให้คุณเป็นคนว่างงานที่ประทังชีวิตผ่านการก่อสวัสดิการสังคมจากภาษีของประชาชนคนอื่นครับ สี่ รัฐบาลอาคาริสตันได้มีการจัดตั้งหน่วยงานความมั่นคงซึ่งมีชื่อย่อว่า เค จี พี เพื่อดำเนินการด้านข่าวกรองการจัดการข้อมูลตลอดจนการสอดส่องและจับกลุ่มบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่มีอุดมการณ์ทางการเมืองที่แตกต่างจากพรรคแรงงาน ห้า รัฐบาลจะเป็นผู้จัดสรรที่อยู่ให้กับประชาชนทางนี้หากประชาชนท่านใดอยากอยู่อาศัยภายในบ้านที่มีความหรูหรามากกว่าบุคคลอื่นประชาชนคนนั้นก็สามารถเข้าถึงที่อยู่อาศัยที่หรูหราเหล่านี้ได้ผ่านการซื้อลอตเตอรี่ซึ่งมีรางวัลสูงสุดเป็นบ้านหลังใหญ่ในเมืองหลวงครับและสุดท้าย หก รัฐบาลอาคาริสตันจะคอยทำการควบคุมสื่อมวลชนและจัดทำโฆษณาชวนเชื่อเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประเทศและพรรคแรงงานอยู่เสมอครับอย่างไรก็ดีก็ไม่ใช่ประชาชนทุกคนภายในประเทศที่จะรู้สึกพึงพอใจต่อการปกครองแบบกึ่งเผด็จการของอิกอร์ อาคารอฟซึ่งความไม่พอใจข้างต้นนี้เองก็ได้นำไปสู่การจัดตั้งกลุ่มองค์กรนอกกฎหมายสองกลุ่มซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง กลุ่มโอเบรานคอฟซึ่งเป็นกลุ่มองค์กรอาชญากรรมที่ก่อเหตุอาชญากรรมรุนแรงต่างๆในบริเวณพื้นที่ชายแดนไม่ว่าจะเป็นการค้ายาเสพติดการค้าอาวุธการลักลอบนำเข้าสินค้าผิดกฎหมายการลักพาตัวการปล้นและการชิงทรัพย์นอกจากนี้ประชาชนอาคาริสตันอีกบางส่วนที่มีความไม่พึงพอใจต่อการปกครองของอิกอร์ อาคารอฟยังได้ทำการจัดตั้งกองกำลังกำปั้นโลหิตหรือ Blood Fist ซึ่งเป็นกองกำลังอิสระที่มีเป้าหมายในการปฏิวัติและเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองของประเทศนี้ครับและสาธารณรัฐประชาชนแห่งอาคาริสตันนี่เองก็จะเป็นประเทศที่เหตุการณ์เรื่องราวทั้งหมดภายในเกมนี้เกิดขึ้นครับประเทศต่อมาราชอาณาจักรเออเค โดยราชอาณาจักรเออเคจะเป็นประเทศขนาดกลางที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานหลายร้อยปี และด้วยเหตุนี้ราชอาณาจักรเออเคจึงอุดมไปด้วยสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ งานวรรณกรรมคลาสสิก โบราณวัตถุ วัฒนธรรมประเพณี ตลอดจนเหมืองแร่ทองคำ ซึ่งปัจจัยแวดล้อมเหล่านี้ก็ได้กลายเป็นตัวช่วยผลักดันให้ราชอาณาจักรเออเคกลายเป็นประเทศที่มีความมั่งคั่ง และอุดมสมบูรณ์มากที่สุดภายในมหาทวีปแห่งนี้ อย่างไรก็ตามเสถียรภาพทางการเมืองของราชอาณาจักรเออเคก็ได้เริ่มสั่นคลอนเมื่อองค์หญิงเคริอานาได้ทำการก่อรัฐประหารเพื่อแย่งชิงอำนาจจากพี่ชายของเธอ ก่อนที่องค์หญิงจะทำการสถาปนาตนเอง ขึ้นเป็นราชินีผู้ปกครองคนใหม่ของประเทศ ภายใต้พระนามว่าราชินีเคริอานาที่สอง หรือ Queen เคริอานา the Second ซึ่งการขึ้นดำรงตำแหน่งของเธอผ่านวิธีการทำรัฐประหารในครั้งนี้ ก็ได้สร้างความไม่พอใจให้กับเหล่าพสกนิกรภายในประเทศไปอย่างมาก ประเทศต่อมาสหสาธารณรัฐอารี โดยสหสาธารณรัฐอารีจะเป็นประเทศเกิดใหม่ขนาดเล็ก ซึ่งถูกก่อตั้งขึ้นในปีคศหนึ่งเก้าหกศูนย์ โดยเกิดจากการรวมตัวกันของสามประเทศที่มีเป้าหมายในการสร้างฐานอำนาจและตำแหน่งภายในเวทีประชาคมโลก อย่างไรก็ตาม รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งกลับประสบกับความล้มเหลวในการบริหารประเทศ ซึ่งได้นำไปสู่ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันภายในภาครัฐ ปัญหาเศรษฐกิจ และปัญหาปากท้องประชาชน ซึ่งนั่นก็ได้ส่งผลให้สภาพความเป็นอยู่ของประชาชนภายในประเทศแห่งนี้มีความยากจนและแร้นแค้นไปอย่างมาก ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่ในระหว่างการเล่นเกมนี้ เราจะได้พบกับนักเดินทางจากประเทศนี้ที่ต้องการเดินทางเข้าอาคาริสตันเพื่อหางานทำครับ ประเทศต่อมาราชอาณาจักรอัลบารัก โดยราชอาณาจักรอัลบารักจะเป็นประเทศขนาดกลาง ซึ่งตั้งอยู่ท่ามกลางภูมิประเทศอันแห้งแล้งและเต็มไปด้วยทะเลทราย โดยในอดีตนั้น ราชอาณาจักรแห่งนี้ต้องเผชิญกับความยากจนแร้นแค้นมาอย่างยาวนาน อย่างไรก็ดี จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญก็ได้เกิดขึ้นในปีคศหนึ่งเก้าหกแปด เมื่อประชาชนชาวอัลบารักได้ค้นพบกับแหล่งน้ำมันขนาดใหญ่ณบริเวณชายแดนของประเทศ ซึ่งการค้นพบในครั้งนี้ก็ได้นำพาความมั่งคั่งมาสู่ประเทศอัลบารัก และภายใต้การชี้นำของสุลต่านอาซาดอัลราบา ราชอาณาจักรที่เคยยากจนจึงถูกพลิกฟื้นให้กลายเป็นหนึ่งในประเทศที่มีเศรษฐกิจเฟื่องฟูที่สุดจากการส่งออกน้ำมันเชื้อเพลิง ซึ่งลักษณะการเปลี่ยนแปลงนี้ก็จะมีความคล้ายคลึงกับประเทศแถบตะวันออกกลาง ซึ่งร่ำรวยจากการขายน้ำมันเชื้อเพลิงครับ และประเทศสุดท้าย สาธารณรัฐคากัสแตม โดยสาธารณรัฐคากัสแตมจะเป็นประเทศที่ปกครองโดยระบอบประชาธิปไตย ภายใต้การควบคุมดูแลของผู้นำฝ่ายบริหาร อย่างประธานาธิบดีอาดากาชาลา และด้วยวิสัยทัศน์ของเขา อาดากาชาลา จึงสามารถนำพาประเทศแห่งนี้พังงาขึ้นกลายเป็นผู้นำทางด้านเศรษฐกิจ อุตสาหกรรม นวัตกรรม ตลอดจนอำนาจทางการทหารภายในระดับภูมิภาค อย่างไรก็ตาม แม้ว่าคากัสแตมจะมีความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจ แต่ในแง่ของสภาพสังคมนั้น เนื่องด้วยความหลากหลายทางชาติพันธุ์ภายในประเทศ ประเทศคากัสแตมจึงอุดมไปด้วยปัญหาการเหยียดชาติพันธุ์ ตลอดจนการเลือกปฏิบัติต่อชนกลุ่มน้อยภายในประเทศอย่างไม่เป็นธรรม รู้สึกคุ้นๆกันใช่ไหมครับ เพราะประเทศคากัสแตมแห่งนี้มันล้อมาจากสหรัฐอเมริกาแบบเต็มๆเลยครับ ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย โดยมีประธานาธิบดีเป็นผู้นำฝ่ายบริหาร เช็กเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจ การเมือง เทคโนโลยี นวัตกรรม และการทหาร เช็กมีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ ตลอดจนปัญหาการเหยียดเชื้อชาติ เช็กเรียกได้ว่าล้ออเมริกามาแบบเต็มๆเลยครับ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะเกมนี้มาเป็นเกมรัสเซีย จะมีการเหน็บแนมอเมริกาบ้าง ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร และนั่นก็เป็นทั้งหมดสำหรับการปูพื้นฐานประวัติความเป็นมาของแต่ละประเทศภายในเกม Contraband Police และหลังจากนี้ก็จะเป็นในส่วนของการบรรยายเหตุการณ์ Event ทางการเมืองที่มีความสำคัญภายในเกมนี้ครับ เหตุการณ์ภายในเกม Contraband Police จะถูกดำเนินภายในประเทศอาคาริสตัน ณ ปีคศหนึ่งเก้าแปดหนึ่ง ซึ่งเป็นห้วงเวลาที่สถานการณ์ทางการเมืองภายในประเทศตึงเครียดถึงขีดสุด เมื่อกลุ่มประชาชนผู้มีความไม่พอใจในการปกครองของอิกอร์อาคารอฟ ได้ตัดสินใจทำการจัดตั้งกลุ่มปฏิวัติ ซึ่งมีชื่อว่ากองกำลังกำปั้นโลหิตขึ้น สุดท้ายแล้วเหตุการณ์ความขัดแย้งนี้จึงได้เกิดการบานปลายกลายเป็นสงครามกลางเมืองระหว่างฝ่ายรัฐบาลกับฝ่ายกองกำลังกำปั้นโลหิต และในขณะเดียวกันตัวของผู้เล่นก็จะได้รับบทเป็นผู้บังคับการประจำที่ทำการตรวจคนเข้าเมืองคนใหม่ภายในภูมิภาคคาริกัตกา โดยภารกิจหลักที่เราต้องทำภายในเกมนี้จะเป็นการตรวจสอบว่านักเดินทางแต่ละคนนั้นมีเอกสารหรือคุณสมบัติที่ครบถ้วนในการเดินทางเข้าประเทศหรือไม่ ซึ่งผู้เล่นก็จะสามารถตัดสินใจเลือกได้ครับว่าเราจะปล่อยให้นักเดินทางเหล่านี้เดินทางเข้าประเทศไป ปฏิเสธไม่ให้เข้า หรือจะทำการจับกุมพวกเขาก็ได้ครับ ซึ่งตัวของผู้เล่นก็ต้องเลือกทำการตัดสินใจผ่านการพิจารณาเอกสารที่นักเดินทางเหล่านี้นำติดตัวมาด้วยครับ ถ้ามีเอกสารถูกต้องครบถ้วนก็ปล่อยเข้า ถ้าเอกสารไม่ครบหมดอายุ หรือเป็นข้อมูลเท็จก็ปฏิเสธไม่ให้เข้า หรือถ้านักเดินทางคนไหนแอบนำสิ่งของผิดกฎหมายติดรถมาด้วย เราก็สามารถจับกุมพวกเขาได้ครับ ซึ่งถ้าผู้เล่นตัดสินใจถูก ผู้เล่นก็จะได้เงินเป็นค่าตอบแทน แต่หากตัดสินใจผิด ผู้เล่นก็ต้องเสียค่าปรับครับ ซึ่งเงินภายในเกมนี้จะเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากครับ เพราะทุกครั้งเมื่อจบวันเกมก็จะทำการหักเงินของผู้เล่นไปจ่ายเป็นค่าจ้างของเจ้าหน้าที่ตมคนอื่นๆ ตลอดจนเป็นค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาสถานที่ตรวจการ และนั่นก็หมายความว่าหากในหนึ่งวัน ผู้เล่นสามารถหาเงินมาได้น้อยกว่ารายจ่ายประจำวัน เกมของผู้เล่นก็จะโอเวอร์ครับ แต่หากใครเล่นเกมนี้เก่ง จนฟาร์มเงินได้เยอะมาก พวกคุณก็สามารถนำเงินส่วนเกินเหล่านี้มาใช้ในการซื้อบ้าน รถ อัปเกรดที่ตรวจการ ซื้ออาวุธใหม่ หรือจ้างเจ้าหน้าที่เพิ่มได้ครับ นอกจากนี้แล้วเกมนี้ยังมีการเพิ่มทางเลือกศีลธรรมเข้ามาภายในตัวเกมด้วยครับ เพราะมันจะมีสถานการณ์ที่นักเดินทางบางคนมีความจำเป็นเร่งด่วนในการเดินทางเข้าประเทศ ยกตัวอย่างเช่นพี่ชายที่ต้องการเดินทางกลับบ้านเพื่อไปดูแลน้องสาวที่ล้มป่วยอยู่ คุณพ่อที่ต้องการเดินทางเข้าประเทศ เพื่อทำงานใช้หนี้ให้กับครอบครัว หรือนักกีฬาดาวรุ่งที่ต้องการเดินทางเข้าประเทศ เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันในกีฬาโอลิมปิก แต่ปัญหาก็คือตัวละคร เอ็น พี ซี เหล่านี้มีเอกสารไม่ครบครับ ซึ่งในตอนนี้เองผู้เล่นก็ต้องตัดสินใจเลือกแล้วครับว่า คุณจะใจดี ปล่อยให้ตัวละครเหล่านี้เดินทางเข้าประเทศไป โดยแลกกับการเสียค่าปรับ หรือคุณจะปฏิเสธ เอ็น พี ซี เหล่านี้ตามหน้าที่ของคุณ ซึ่งการตัดสินใจของคุณในครั้งนี้จะส่งผลต่อชะตาชีวิตของ เอ็น พี ซี เหล่านี้ไปอย่างมากครับ ยกตัวอย่างเช่น หากเราปล่อยให้ตัวละครเหล่านี้เดินทางเข้าประเทศไป ในวันต่อมาตัวละครเหล่านี้ก็จะส่งจดหมายแสดงความขอบคุณมาให้กับเราครับ แถมบางทีมีแนบเงินมาให้ด้วย แต่ในทางตรงข้าม หากเราได้ทำการปฏิเสธ เอ็น พี ซี เหล่านี้ไป เอ็น พี ซี เหล่านี้ก็จะส่งจดหมายมากลด่าสาปแช่งเราครับ ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วผมชอบระบบนี้มากครับ เสียดายอยู่อย่างเดียวคือในเกมนี้มันไม่มีคนเหลี่ยมครับ เพราะ เอ็น พี ซี ประเภทนี้มาเป็นคนดีหมด ไม่มีใครที่เป็นคนชั่วแอบแฝงตัวมาเลย ส่วนตัวผมคิดว่าเกมนี้มันน่าจะมีแบบฆาตกรต่อเนื่องที่ต้องการเดินทางเข้าประเทศ โดยพยายามตีเนียนว่าตัวเองต้องกลับไปดูแลลูกที่ป่วย แล้วทีนี้ถ้าเราเกิดหลงเชื่อแล้วปล่อยมันเข้าประเทศไป ไอ้ฆาตกรต่อเนื่องคนนี้ก็จะเริ่มฆ่าคน แล้วจึงค่อยทำการส่งจดหมายมาเยาะเย้ยตัวเราครับ แต่เสียดายที่เกมนี้ไม่มีอะไรแบบนั้น และนอกจากการทำงานในตมแล้ว ผู้เล่นยังสามารถออกจากที่ทำการของตมเพื่อไปทำกิจกรรมอื่นๆแก้เบื่อได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นการขับรถไปส่งนักโทษที่แคมป์แรงงาน การนำสินค้าผิดกฎหมายที่ยึดมาได้ไปส่งให้กับสถานีตำรวจ การยิงต่อสู้กับพวกแก๊งอาชญากรตามท้องถนน การทำภารกิจย่อยตลอดจนการทำภารกิจหลักครับ และสำหรับในเรื่องหลักเหตุการณ์เรื่องราวภายในเกมนี้จะกินระยะเวลาทั้งหมด สอง เดือน โดยเริ่มต้นขึ้นในวันที่ สิบหก เมษายน คศ หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง ซึ่งเป็นวันทำงานวันแรกของผู้เล่น จนกระทั่งวันที่ สิบหก มิถุนายน คศ หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง โดยหากเราทำการอ้างอิงจากเนื้อหาที่ปรากฏภายในหนังสือพิมพ์ The Voice of Acaristan Event เหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในห้วงเวลา สอง เดือนนี้จะประกอบไปด้วยเหตุการณ์ดังต่อไปนี้ครับ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน คศ หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง หนังสือพิมพ์ The Voice of Acaristan ได้มีการรายงานข่าวว่าองค์กรด้านสิทธิมนุษยชนของอาณาจักรเอเคได้ทำการลักลอบนำอาวุธและสินค้าผิดกฎหมายเข้ามาจัดจำหน่ายให้กับกองกำลังปฏิวัติกำปั้นโลหิตภายในอาคาริสตัน และแม้ว่าราชินีเคลิอานาที่สองจะได้ออกมาปฏิเสธว่ารัฐบาลของตนนั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกิจกรรมผิดกฎหมายในครั้งนี้ แต่เพื่อความมั่นคงและความปลอดภัยของประเทศ รัฐบาลอาคาริสตันจึงตัดสินใจดำเนินการคว่ำบาตรทางการค้ากับราชอาณาจักรเอเคและจากมาตรการคว่ำบาตรในครั้งนี้ ส่งผลให้ในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน หรือในอีกเพียงสิบวันต่อมา คณะทูตจากราชอาณาจักรเอเครวมถึงราชินีเคลิอานาจึงได้เดินทางเข้าพบกับอิกอร์อาคารอฟเพื่อแสดงความขอโทษอย่างเป็นทางการ และส่งผลให้มาตรการคว่ำบาตรทางการค้าที่ดำเนินมาต่อเนื่องหลายวัน ต้องยุติลงไปในที่สุด ต่อมาในวันที่ สามสิบ เมษายน หนังสือพิมพ์ The Voice of Acaristan ก็ได้มีการรายงานข่าวว่าประเทศอาคาริสตันได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพในการจัดงานโอลิมปิกครั้งที่ ยี่สิบสอง และเพื่อเป็นการรักษาภาพลักษณ์ของเจ้าภาพ รัฐบาลจึงได้มีคำสั่งให้ประชาชนชาวอาคาริสตันทุกคนต้องทำงานบริการสังคม ผ่านการทำความสะอาดเมืองเป็นเวลาอย่างน้อยสัปดาห์ละ สิบ ชั่วโมง นอกจากนี้รัฐบาลยังได้ทำการสั่งห้ามไม่ให้นักเดินทางเดินทางเข้าประเทศ หากรถของพวกเขามีสภาพที่ไม่สมบูรณ์ ตัวอย่างเช่น หน้าต่างแตก ไฟหน้าแตก กระจกมองหลังหาย กันชนหาย หรือยางแบน อย่างไรก็ตาม ในอีกเพียงสองวันต่อมา การจัดโอลิมปิกในครั้งนี้ก็ได้ถูกยกเลิกลง เนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโนเวล เจ็ดสิบแปด ซึ่งอันนี้ก็ชัดเจนนะครับว่ามันลงมาจากโควิด สิบเก้า และเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ไวรัสตัวนี้เกิดการแพร่ระบาดไปมากกว่านี้ รัฐบาลจึงได้ออกคำสั่งให้ประชาชนทุกคนภายในอาคาริสตันต้องทำการฉีดวัคซีน รวมถึงออกกฎระเบียบเพื่อบังคับให้นักเดินทางจากต่างประเทศทุกคนต้องทำการแสดงใบวัคซีน ณที่ทำการตรวจคนเข้าเมืองด้วย และจากนโยบายข้างต้น สุดท้ายรัฐบาลอาคาริสตันจึงสามารถแก้ไขปัญหาโรคระบาดในครั้งนี้ได้ในที่สุดครับ ต่อมาในวันที่ ห้า พฤษภาคม ความตึงเครียดบริเวณชายแดน ระหว่างราชอาณาจักรอัลบารักกับสาธารณรัฐคากาสแตมที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องยาวนานหลายปี ก็ได้ทวีคูณความรุนแรงขึ้นจนถึงขีดสุด ก่อนที่ในเพียงอีกสี่วันต่อมา หรือในวันที่ เก้า พฤษภาคม กองทัพแห่งสาธารณรัฐคากาสแตมจะได้นำทัพบุกเข้าโจมตีราชอาณาจักรอัลบารัก ซึ่งเป็นเหตุให้ประชาชนชาวอัลบารักจำนวนมากต้องเดินทางลี้ภัยสงครามเข้ามาอยู่ภายในอาคาริสตัน และเพียงแค่ สาม วันหลังจากที่การรบได้เริ่มต้นขึ้น ราชอาณาจักรอัลบารักก็ได้ประกาศยอมแพ้ พร้อมทั้งทำการส่งมอบดินแดนบางส่วน ซึ่งอุดมไปด้วยทรัพยากรน้ำมันให้กับสาธารณรัฐคากาสแตม และในวันเดียวกันนี้เอง กองกำลังปฏิวัติกำปั้นโลหิตก็ได้ทำการลอบวางระเบิดภายในรัฐสภา จนเป็นเหตุให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคแรงงานหลายรายได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต และจากเหตุการณ์ข้างต้นรัฐบาลกลางที่เพิ่งได้รับข้อมูลเบาะแสเกี่ยวกับสถานที่ตั้งของกองกำลังปฏิวัติกำปั้นโลหิตจากสายลับ เค จี พี ในพื้นที่ ส่งผลให้ในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม กองทัพแห่งอาคาริสตัน พร้อมด้วยกองกำลังตำรวจในพื้นที่ จึงได้นำกำลังบุกเข้าทลายฐานที่มั่นของกองกำลังปฏิวัติกำปั้นโลหิตจนนำไปสู่ฉากการต่อสู้อันยิ่งใหญ่ในช่วงท้ายเกมครับ ซึ่งผลลัพธ์ของการต่อสู้ในครั้งนี้จะขึ้นอยู่กับว่าในตลอดทั้งเกมที่ผ่านมา ผู้เล่นจะเลือกเข้าข้างฝ่ายปฏิวัติหรือฝ่ายรัฐบาลมากกว่ากัน ซึ่งในการเล่นครั้งนี้ของผม ผมก็ตัดสินใจเลือกเข้าข้างฝ่ายรัฐบาลคอมมิวนิสต์ครับ เพราะโดยรวมแล้วรัฐบาลคาริสตันภายในเกมนี้ มันดูแลผมดีมากครับ เงินเดือนก็ดีจนผมซื้อบ้านซื้อรถขับได้ สวัสดิการสังคมก็มีเยอะ แถมต่อให้ทำงานพลาดจะโดนปรับเงิน ค่าปรับก็ไม่ได้เยอะอะไร แถมเวลาการทำงานก็ไม่หนัก ถ้าคุณเล่นเกมนี้เก่งหน่อย คุณทำงานแค่ ห้าหก ชั่วโมงต่อวันในเกมยังได้เลยครับ แถมหัวหน้ากับเพื่อนร่วมงานก็มีแต่คนนิสัยดี คือชีวิตผมในเกมนี้มันดีมาก จนผมไม่เห็นความจำเป็นในการปฏิวัติเลยครับ คือถ้ามาเป็นแบบเกม Paper Please ที่ต่อให้เราทำงาน สิบสอง ชั่วโมงต่อวันเป็นเวลาติดต่อกัน เจ็ด วัน เราก็ยังมีเงินเดือนไม่พอกินพอใช้ สวัสดิการสังคมย่ำแย่ แถมมีหัวหน้างานที่โคตรห่วยแตกอีก ถ้าเป็นแบบเนี้ยผมเข้าฝ่ายปฏิวัติแน่ แต่สำหรับเกมนี้ไม่อะชีวิตผมดีอยู่แล้ว ผมจะหาเรื่องใส่ตัวไปทำไม และผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการเข้าร่วมกับฝ่ายรัฐบาลในครั้งนี้ก็คือ ในตอนจบเกมฝ่ายรัฐบาลจะสามารถทำลายกองกำลังปฏิวัติได้อย่างสิ้นซากก่อนที่เพียงอีกหนึ่งเดือนต่อมา ในวันที่ สิบหก มิถุนายน คศ หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง อิโกะอาคารอฟผู้ซึ่งเป็นผู้นำสูงสุดแห่งรัฐบาลคาริสตัน ก็ได้ตัดสินใจทำการส่งกองทัพแดงบุกเข้าไปภายในประเทศรอบข้าง เพื่อปลดปล่อยชนชั้นแรงงานล้มล้างระบบเศรษฐกิจทุนนิยม และสถาปนาระบอบคอมมิวนิสต์ภายในประเทศเหล่านั้นครับ แล้วพวกคุณล่ะคิดเห็นยังไงกับ gameplay และเนื้อเรื่องของเกมนี้ ถ้าใครเคยเล่นเกมนี้มาก่อน หรือเคยดูสตรีมเมอร์ท่านอื่นเล่นมาก่อน ก็ลองมาแชร์ความเห็นกันได้เลยนะครับ และถ้าใครอยากเสนอให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับเกมไหน พวกคุณก็สามารถเสนอกันมาได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แต่ผมขอไม่การันตีว่าจะทำนะครับ เพราะบางเกมมันราคาแพงมาก และมีคอนเทนต์ที่ไม่คุ้มกับราคาเกม แต่ถ้าส่งเกมมาให้เป็นของขวัญผ่านทาง Steam ผมก็อาจพิจารณาทำให้ครับ แค่อาจจะนะ อาจจะ สุดท้ายนี้ ถ้าพวกคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และแสดงความเห็นติชมกันได้เช่นเคยครับ สวัสดีครับ